เป็นเหตุการณ์นะคะค่อนข้างสยองเลยแหละเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยนะคะ
ครับ
ปกติแล้วเวลาเราไปท่าอากาศยานเนี่ยก็คือไปสนามบินเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่ามันจะมีเป็นเหมือนทางเดินเลื่อนเนาะ
คือจะไปประตูทางออกเนี่ยเกตเนี่ยมันก็จะค่อนข้างไกลเนาะอย่างเช่นท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยเราก็จะรู้ว่าจะไกลนิดนึงเขาก็จะมีอำนวยความสะดวกก็จะเป็นทางเลื่อนอ่าทางเลื่อนที่มันก็เลื่อนไปเรื่อยๆแล้วก็ยืนเฉยๆอ่า
อืม ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่แต่เนี่ยคุณผู้ชมสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะแปดโมงครึ่งวันนี้เลยนะคะคือไอ้ทางเดินเลื่อนที่ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองเนี่ยนะคะอยู่ภายในอาคารผู้โดยสารภายในประเทศขาเข้าบริเวณ Pier สี่มันยุบตัวลงคุณผู้ชมแล้วตอนนั้นเนี่ยมีผู้โดยสารนะคะใช้งานอยู่ด้วยก็คือยืนอยู่บนนั้นเลยนะคะทำให้มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ ขาของเธอเนี่ยขาดตั้งแต่บริเวณเหนือเข่าคุณผู้ชมค่ะคือมันดูดลงไปแบบนั้นเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีการนำตัวเธอเนี่ยส่งโรงพยาบาลภูมิพลแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ทางบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอทก็กำลังเร่งตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ทางผู้บริหารท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองเองเนี่ยลงพื้นที่ไปเพื่อตรวจสอบแล้วก็สั่งการหาสาเหตุที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะมีการปิดการใช้ทางเลื่อนนี้เป็นการชั่วคราวก่อนและเดี๋ยวจะมีการนำเอาทีมวิศวกรเข้ามาสำรวจหาสาเหตุโดยละเอียดตรวจสอบความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ทั้งนี้นะคะก็มีการแจ้งมาว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีผลกระทบต่อการให้บริการผู้โดยสารแต่อย่างใดนะคะ